ไส้กรอกของพี่ป้อมเนี่ยทั้งใหญ่ ทั้งอร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันเนี่ยอยากได้สูตรจังเลยอ่ะ
นี่พี่เอาสูตรไปให้มันจริงๆใช่ไหม
ฉันให้ศูนย์ไปเองแหละมีอะไรอ่ะ
ฉันรู้นะว่าแกอยากได้เมียใหม่ไม่ใช่เหรอชอบมันมากใช่ไหมชอบมากก็ไปอยู่กับมันเลยไป
หายบ้าเมื่อไหร่แล้วค่อยมาคุยกัน ไส้กรอกอีสานเลยจ้าสูตรโบราณหอมหวานอร่อยเลยจ้าไส้กรอกอีสาน ฟ้า นี่แกทำหน้าดีๆหน่อยได้ไหมทำหน้าแบบนี้เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่เข้าร้านหรอก
ก็เตามันร้อนควันมันลอยเข้าหน้าไม่ได้หน้าบึ้งสักหน่อย
โอ้ยเช้ามาเนี่ยยังสดใสอยู่พอมาเห็นหน้าแกนี่ห่อเหี่ยวทันทีเลยว่ะ
โอ้โหป้อมบ่นเมียอีกแล้วนะแกเนี่ยบ่นได้ทุกวี่ทุกวัน
เบื่อ
อืม อืม
<laughs> เชิญเชิญแวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับไส้กรอกอีสานหอมอร่อยสูตรโบราณเลยนะครับ
ไส้กรอกขาวขาวเชิญมาเลือกเลยนะครับ
ไส้กรอกน่ากินจังเลยอ่ะไม้เท่าไหร่อะจ๊ะ
ไม้ละยี่สิบบาทครับ
อืม หอมหอม
<coughs> เมียเขาอยู่ตรงนี้นะครับ
งั้นเอาสามไม้อะจ้ะไม้นี้ ไม้นี้
จ้า
และก็ไม้ นี้จ้ะ
ได้จ้ะ รอแป๊บนะ
พี่ป้อม ไปล้างผักไปตรงนี้ฉันขายเอง เอา
เฮ้ย
เอากี่ไม้นะ สามใช่ปะ
สาม
รอแป๊บ
ไส้กรอกของพี่ป้อมเนี่ยทั้งใหญ่ ทั้งอร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันเนี่ยอยากได้สูตรจังเลยอ่ะ
มันทำไม่ยากหรอกครับ
แหมก็อยากให้พี่ป้อมเนี่ยมาสอนทำให้บ้างจัง พี่ป้อมว่างมาทำที่ห้องไหมคะ งั้นฉันเอาสามไม้เนี้ยจ้ะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวฉันติดเงินไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาคิดเป็นอย่างอื่น
แหมปั๊ม เมียก็มีอยู่แล้วนะแกอะ
ไอ้กรณ์ฉันก็คุยตามภาษาลูกค้าธรรมดานี่แหละนี่แกจะมาหาเรื่องฉันหรือไงฮะ กว่าจะมาได้แล้วดูดินะหน้ามันแผลบผมก็ลกลุงลังเย้าโถ
ก็เดินไปตลาดมาก็บอกให้ไปส่งไม่ยอมไปส่ง
พูดไม่คิดอีกแล้วนะถ้าฉันไปส่งแล้วใครจะดูร้านน่ะฟ้าฮะรถก็มีทำไมไม่รู้จักขับเองอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะสอนขับล่ะ
ก็ แล้วดูดิดูสารรูปดิทำไมก่อนออกจากบ้านเนี่ยไม่ยอมส่องกระจกดูตัวเองบ้างอะฮะ
โอ้ยแกเนี่ยนะไอ้ป้อมดีแต่บ่นเมียอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่อยากได้เมียใหม่เหรอ
ได้ก็ดีดิเบื่อจะแย่อยู่แล้ว ล้างผักดีกว่า
ฟ้าพี่มีอะไรจะบอกเมื่อกี้มีผู้หญิงมาต่อแย่ป้อมด้วย
หืมอีพี่ป้อมว่าแล้วเชียวว่าแกต้องหลงชอบอีลูกค้าผู้หญิงแรกๆคนนั้นใช่ไหม
ในอะไรแกเป็นบ้าอะไรแกอีกฟ้าฮะ
ฉันรู้นะว่าแกอยากได้เมียใหม่ไม่ใช่เหรอชอบมันมากใช่ไหมชอบมากก็ไปอยู่กับมันเลยไป
แกอย่ามาทำตัวประสาทแดกนะหายบ้าเมื่อไหร่แล้วค่อยมาคุยกัน
โอ๊ยพี่กรณ์ดูมันดิหลงผู้หญิงจนปล่อยให้ไส้กรอกดำปีหมดเลยน่ะ
เออว่ะดำจริงด้วย ฟ้ามานี่มานี่ มานี่เร็ว
จะไปไหนฉันจะขายของ
ไม่ต้องถามตามมาเหอะนะมาดูให้เห็นกับตาเลยมา
อะไร อะไรเนี่ย
ไส้กรอกจ้าสูตรต้นตำรับอร่อยอร่อยแวะมาชิมกันได้นะจ๊ะไม้ละสิบห้าบาทจ้า
หมิว นี่เธอมาขายไส้กรอกแข่งกับฉันได้ยังไงอะ
ทำไมล่ะแกขายได้คนเดียวเหรอสูตรของแกเนี่ยเป็นแบบปิ้งของฉันเนี่ยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันอนามัยกว่าโว้ย
แล้วเล่นมาขายไม่ห่างกันเลยอ่ะแถมขายแต่ราคาแบบนี้อีกนี่มาแย่งลูกค้าชัดๆเลยนะ
เธอก็รู้ว่าฉันขายไส้กรอกเธอจะมาขายแบบเดียวกันทำไมอ่ะ
แล้วจะทำไมล่ะนี่แกจะโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะต้องไปโทษผัวแกนู่นที่คาบสูตรมาบอกฉันถึงที่นี่เลย
ไอพี่ป้อม พี่ป้อม นี่พี่เอาสูตรไปให้มันจริงๆใช่ไหม พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ใช่ฉันให้ศูนย์ไปเองแหละมีอะไรอ่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบเนี้ยคิดแค่ว่าพี่เป็นคนปากเสียแต่นี่ถึงขั้นหักหลังกันเลยเหรอ
โอ้ยแกจะโวยวายไปทำไมวะเนี่ยในเมื่อร้านเรามันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยฟ้า
ยังจะมาพูดแบบนี้อีกทำอะไรลงไปนี่หลงมันจนสติหลุดไปแล้วหรือไงถึงได้โง่เอาสูตรทำมาหากินไปให้นางนั่นมันอะ ทำอะไรรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
รู้รู้ตัวตลอดแหละเฮ้ยไม่พูดด้วยแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
จะไปไหน
ก็จะไปนอนเลยดิ
พี่ป้อม
เอ้าหมดแล้ววะ
เหลือแค่นี้แหละ
ไฟฟ้าไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิไม่ได้คุยหลายวันแล้ว
อ้าว อะไรของแกวะเนี่ยนี่แกไม่รักเมียกันนะไง
แกจะไปรู้อะไรวะกรณ์นี่มันเรื่องครอบครัวฉันนะ
ไอพี่ป้อมแกทำบ้าอะไรเนี่ย
ฉันทำอะไร
ก็สูตรไส้กรอกบ้าบออะไรของแกเนี่ย ลูกค้ากินไปก็บ่นว่าไม่อร่อยบางคนกินก็ท้องเสียนี่แกเอาสูตรปลอมให้ฉันใช่ไหม
<laughs> นี่แกคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะหลงเชื่อผู้หญิงอย่างแกเหรอฉันจะบอกอะไรแกให้นะฉันน่ะรักเมียฉันเว้ย <laughs>
นี่ สรุปว่าแกไม่ได้บอกสูตรจริงๆเข้าไปเหรอ
ไอ้นี่แกหลอกฉันเหรอ
ก็เออสินี่แกรู้ไหมว่าสูตรเนี่ยมันมาจากต้นตระกูลของเมียฉันแกคิดว่าฉันจะโง่ให้แกอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไอ้ไอ้ป้อมแล้วที่ผ่านมาล่ะที่แกที่แก
ก็แกคิดไปเองไง นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้ฉันน่ะคนรักครอบครัวฉันไม่เอาแกหรอกที่ผ่านมาเนี่ยอ่อยไว้เยอะสิท่าขาดทุนยับ <laughs>
ไอ้พี่ป้อมไอ้ไอ้คนตอแหลไอ้ไอ้หน้าหนังขมับหมา
มันก็ช่วยไม่ได้นี่นี่พอดีฉันเนี่ยรู้ว่าการที่แกจะเข้ามาเนี่ยแกมีจุดประสงค์อะไรอีนางแรด <laughs>
<laughs>
เฮ้ยปอมสรุป แกไม่ได้บอกสูตรเขาจริงๆไปใช่ไหม
ก็ใช่นะสิจะบอกไปได้ไงไอ้สูตรเนี่ยมันเป็นสูตรทำมาหากินของเมียฉันที่มีกินมีใช้ทุกวันเนี่ยก็เพราะไอ้สูตรนี่แหละ
อ๋อ
พี่ป้อม ฉันขอโทษนะพี่ที่ฉันเข้าใจพี่ผิดอะ
ไม่เป็นไรหรอก จริงๆแล้วมันก็น่าจะเข้าใจผิดนั่นแหละ
และฉันก็ ขอบคุณพี่มากเลยนะที่ช่วยปกป้องสูตรแล้วก็ร้านของเรา ตอนแรกฉันนึกว่าพี่จะหลงเสน่ห์มันแล้วก็จะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นซะแล้ว
อืมพี่จะไปได้ยังไงเราก็ในเมื่อพี่มีฟ้าอยู่ทั้งคนพี่ก็ต้องอยู่ดูแลฟ้านี่แหละ
โอ้ยแล้วก็ไม่บอกว่ามันเป็นแผนปะโถ
บอกก็ไม่สนุกสิวะไอ้หน้าขมับหมา
ปอม มันเป็นยังไงวะไอ้ขมับหมาเนี่ย
แกอยากรู้เหรอ นี่ก่อนไอ้หน้าขมับหมาที่บอกเนี่ยมันออกลักษณะอย่างนี้นะก่อนนะก่อนดูนะ นี่อ่ะก่อนก่อนอยากเห็นก่อนยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มกว้างๆโอเค นี่นี่ก่อน
ฮะ
ก่อนดูนะหน้าขมับหมาใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ไงก่อน
เฮ้ย นี่มันลูกกูนี่มา
<laughs> ก็ใช่อะดิ <laughs> ฟ้าดูเหมือนไหม <laughs>
เฮ้ยปอมแกรู้ยังร้านไอ้หมิวอ่ะมันเจ๊งไปแล้ว
อ่ะก็ช่วยไม่ได้ก็ในเมื่อของมันไม่อร่อยเนี่ยใครเขาจะซื้อนี่ขาดทุนยับเลยสิท่าสมน้ำหน้ามัน
อืมว่าแต่หมิวเนี่ยตอนทำมันไม่ชิมก่อนขายหรือไงวะ
ไอตอนที่สอนให้มันทำเนี่ยฉันหลอกเอาสูตรของจริงทำเสร็จแล้วก็ให้มันชิมมันก็เลยบ้าไปใหญ่ลงทุนจนหมดตัวเลยสมน้ำหน้า
นี่ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะอยากจะมาแข่งกับเมียฉันทำไมอ่ะมันนึกเหรอว่าจะหลอกฉันง่ายๆอ่ะ
แหมแกเนี่ยนะนึกว่าจะหลงคารมผู้หญิงอื่นซะละเห็นบ่นเมียจังเลย
ไอ้กรณ์ถึงฉันจะเป็นคนปากเสียเนี่ยนะแต่ฉันรักเมียเหมือนกันนะเว้ย
<laughs> เออฉันรู้ว่าแกรักเมียแต่ช่วยพูดจาดีๆกับเมียหน่อยได้ไหมเขาจะได้ชื่นใจเป็นผัวเมียกันน่ะพูดจาถนอมน้ำใจกันหน่อย
เอาจริงๆนะที่ฉันไม่ชมเมียและพูดจาไม่ดีกับเมียต่อหน้าคนอื่นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าฉันกลัวว่าถ้าหากว่าฉันชมเมียว่าสวยเนี่ยแล้วอยู่ๆคนมาแย่งเมียฉันไปเนี่ยแล้วฉันจะทำไงไอ้กรณ์
แหมแกเนี่ยนอกจากปากเสียแล้วยังปากแข็งอีกนะเนี่ย
<laughs>
พูดตรงๆก็ได้ชมบ้างก็ได้มั้ง
<laughs>
อ่ะชมก็ได้ กรณ์เมียฉันเนี่ยสวยแล้วก็เก่งที่สุดในโลกเลย
คนเป็นผัวเมียยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งต้องถนอมน้ำใจและเกรงใจกันเพราะความรักอาจพังได้ไม่ใช่เพราะไม่มีใจแต่อาจเพราะคำพูดที่ไม่รักษาใจกันเพราะแผลจากคำพูดของคนใกล้ตัวมักเจ็บลึกกว่าคนอื่น
แกเอาสูตรไส้กรอก ค่ะ
ก็แกคิดไปเอง อะไรวะผมช็อตอีกแล้ว พี่จะหลงไปได้ยังไงล่ะพี่จะไปได้ยังไงล่ะ พี่จะไปได้ไง <laughs> ก็สมควรแล้วโทษครับ
แหมแกเนี่ยนะนึกว่าจะลงคาหลงผู้หญิง <laughs> คาหลงอะไรครับ
ลงกระหลม